สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว วันนี้มีเมนูการทำอาหารในรูปแบบที่เรียบง่าย เครื่องปรุงไม่เยอะ สูตรของเราไม่ตายตัว ทำตามใจปากได้เลย อุปกรณ์วัตถุดิบก็ไม่มาก เพียงแค่มีหม้อหุงข้าว ข้าวสวย แล้วก็ไข่ แค่นี้เอง ใช้เวลาไม่เยอะ รับรองความอร่อย โดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลย เพียงแค่มีซอสหรือว่าน้ำปลาขวดเล็กๆแค่ขวดเดียว คุณก็สามารถอร่อยได้ด้วยเมนูง่ายๆ เมนูนี้ใครๆก็ทำได้ ไปชมกันค่ะ มาอีกแล้วเมนูง่ายๆ สไตล์ยายไพ <laughs> ถ้าเห็นหม้อหุงข้าวนี้ก็คือสัญลักษณ์บอกให้รู้เลยว่าเป็นเมนูอีหยัง เป็นเมนูง่ายๆ มันบ่แม่นเมนูมักง่าย โอ้ยอย่าเข้าใจผิด มันเป็นเมนูง่ายๆ เพราะว่าหยัง เฮาเฮ็ดไปแล้ว ขอให้มีหม้อหุงข้าว เฮาเสียบหม้อหุงข้าวไว้ แค่นี้เอง เฮาก็ไปสามารถเฮ็ดอย่างอื่นได้ หรือว่าไปทำธุระไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นได้แบบสบายๆ แล้วก็ฮอดเวลากินก็ค่อยมาแบบเปิดหม้อกันเลย อีหยังประมาณเนี้ย มันง่ายไง อร่อยด้วย ใครๆก็ทำได้ เด็กน้อยอนุบาลก็เฮ็ดได้ เป็นเมนูไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ต้มสุกแบบไข่แดงไม่ต้องสุกมาก อีหยังประมาณนี้นะ อ่า เป็นเมนูแบบ เป็นเมนูจินตนาการ <laughs> วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคย พามาเฮ็ดอาหารเมนูง่ายๆสไตล์ยายไพล่ะ มาชมสมชมหน้ากันว่ามันเป็นยังไง ไปชมกันค่ะ นี่ไงชมหน้า แต่ละแลน <laughs> ไข่ต้ม ต้มไข่ หรือว่าจะเป็นไข่ดาวก็ได้ แบบเราไม่ต้องเอาไข่แดงสุกจนเกินไป สามารถเลือกได้ว่าจะเอา เอาแบบสุกมากๆ หรือว่าจะเอาแบบเป็นไข่ลวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย อ่า นี่เห็นไหม แค่มีหม้อหุงข้าว เมนูง่ายๆ ที่แบบเสียบหม้อไว้ หม้อหุงข้าวไว้ แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ อ่า พอข้าวสุกก็ได้กินเลย อะไรอย่างนี้ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ง่ายไหม มาดูกันว่าไข่แดงจะสุกน้อยจะสุกมาก ไปชมกันค่ะ นี่ไงโฉมหน้า เรามาดูกันว่าไข่แดงเราจะสุกไหม คือ คืออะไรอ่ะ คือเราจะเอาไม่สุกไง <laughs> ต้องหยอด ต้องจอด ต้องยอด ต้องจอด ต้องซอด โอ้ย นี่ นี่เลย ก่อนอื่น เพิ่มความอร่อยก็คือน้ำปลา เรามาพิสูจน์กันดูซิว่า ไข่เราจะสุกไหม คือเราต้องการแบบสุกไม่เยอะ มันมันจะสุกมากเลยแหละเนี่ย เพราะว่าปล่อยไว้นาน <laughs> ผิดคาดเลย เป็นไข่ต้ม เป็นไข่ต้มเลย ไม่เป็นไร กินได้เหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม น่าจะคล้ายๆกัน มาบัดนี้ไปสิกินน้ำ แซ่บเหมือนเดิม ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูชมหน้าหน่อยนะ ขอดูชมหน้าหน่อย อันนี้ก็สุกเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็สุกเหมือนกัน โอ้ย ผิดคาดเลย เพราะว่าปล่อยไว้นาน หุงเขาแล้วกะเขาปลาเลย ไปดูเขาตัดไม้ ผลออกมาปรากฏว่า กลายเป็นไข่สุก เป็นไข่ต้มสุกเลยฮะ โอ้วันนี้ผิดคาดมากเลย ไข่ดาวค่อย ไม่เป็นไรค่ะ อร่อยเหมือนเดิม มา แซ่บๆน้ำกันบัด ผิดคาด เพราะเป็นที่ตามคาดเลยค่ะ กลายเป็นไข่สุกเฉยเลย ไม่เป็นไร อร่อยเหมือนเดิม มาได้กินข้าวข้าวต้มไข่ แมวก็กวน แซ่บเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออร่อยมาก อืม กินแบบคนจะรวย มันเป็นคนรวยเลย กินแบบคนจะรวย ซ้อมมาหมดแล้ว อาหารคนรวยก็ซ้อมมาแล้ว ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือ เมื่อไหร่จะรวย อืม แซ่บเหมือนเดิม กินข้าวกับต้มไข่กับน้ำปลา เป็นตะรวยบ่ มหาเศรษฐีในอนาคตอันไม่ไกล อืม แซ่บจะบอกใครเชียว เขาบอกให้ตักคำน้อยๆ เพราะว่าซ้ำเนี่ย อืม แซ่บ กินเพื่ออยู่เนาะ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน มีหยังแซ่บๆ คิดอยากกินหยังกินเลย บ่ต้องไปเรื่องมาก อืม อร่อย การันตีแซ่บแน่นอน พอถึงนะ หุงข้าวร้อนๆเนาะ แค่น้ำปลาขวดเดียว ทิพรสขวดเดียว เมนูห้าดาว ภัตตาคารห้าดาวก็ชิดซ้ายชิดขวา เอามาให้เบิ่งมาให้ชมเว้าให้ฟังว่าเมนูมันง่ายอ่ะ มันบ่แม่นเมนูมักง่ายนะ มันเป็นเมนูที่แบบ เราสามารถ ณ ขณะที่เรา เรา อ่า หุงข้าวอยู่เนี่ย เราสามารถไปเฮ็ดอย่างอื่นได้แบบสะดวกสบาย ก็คือสำหรับคนที่แบบกินคนเดียวเนาะ บ่ได้กินแบบครอบครัวใหญ่ ก็คือกินแต่เราจั่งซี้ มันก็เป็นอิหยังที่ว่าง่ายง่ายมากมาก ก็คือเมนูนี้แหละ ไข่ดาวก็เป็นได้ ไข่ต้มก็เป็นได้ <laughs> มันง่ายจริงๆ จบไปแค่นี้แหละ มื้อต่อไปก็สิเมนูเก่านี่ล่ะ <laughs> แต่ว่าต้องปล่อยห่างจักหน่อย ค่อยพบกันใหม่ เมนูต่อไปก็เมนูไข่นี่แหละ ไม่รู้จะเป็นไข่อะไรนะ